เติมเงิน True Money Wallet
Wallet เติมไม่ได้ครับ
True Money Wallet ไม่ได้หรอครับ
ใช่
ครับเมื่อกี้ก็คือสาเหตุนะครับที่เราได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเนาะเนื่องจากผมไปทำการเติมเงินเข้าบัญชี True Money ที่มินิบิ๊กซีแล้วทีนี้มันไม่สามารถเติมเงินเข้าบัญชี True Money ได้เนาะมินิบิ๊กซีเขาไม่เปิดการเติมเงินเข้าบัญชี True Money ทีนี้ก็เลยเกิดความสงสัยกับตัวเองว่า แล้วที่ไหนที่สามารถเติมเงินเข้าบัญชี True Money ได้บ้าง ผมก็ได้ไปหาข้อมูลจากข้อมูลเก่าๆที่เราได้ไปลงมือทำการเติมเงินเข้าบัญชี True Money จริงๆเนาะมีทั้งหมด 8 วิธีด้วยกันนะครับ ซึ่งฝั่งนี้นะครับ 5 วิธีการนี้ไม่ต้องมีค่าบริการไม่ต้องมีค่าธรรมเนียมเลยนะครับ สามารถเติมฟรีได้เลยที่ต้นทางเราไม่ต้องเสียเลยนะ ส่วนอีก 3 วิธีนะครับเราต้องเสียค่าบริการเสียค่าธรรมเนียมให้กับต้นทางเนาะโอเค ทีนี้ท่านผู้ชมสามารถเลือกดูได้นะครับว่า 8 วิธีนี้ท่านผู้ชมต้องการที่จะดูวิธีไหนนะครับท่านผู้ชมสามารถกดเข้าไปดูที่คอมเมนต์หรือคำอธิบายเพิ่มเติมท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูคลิปทั้งหมด โอเค ไปดูวิธีการแล้วก็ค่าธรรมเนียมค่าบริการในส่วนของที่ต้องเสียเนาะไป วิธีที่ผมจะทำวันนี้ผมก็จะสร้างเป็น QR code นะครับสำหรับ True Money นี่นะครับบัญชีที่ทำการยืนยันตัวแล้ว มันจะมีเลข e-wallet ไว้นะครับ 15 หลักนะครับเอาไว้รับเงินตัวนี้ แต่ไปที่รับเงินของฉันนะ แต่ไปอย่างนี้นะครับ พร้อมเพย์นะครับท่านผู้ชมก็ดูตามลูกศรนะ แต่ไปที่พร้อมเพย์อย่างมันก็จะมีเตือนมาว่าบันทึก QR code เรียบร้อย จากนั้นก็ไปที่ต้นทางที่เราจะทำการเติมหรือว่าโอนเข้ามานะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับ แต่มาที่กสิกรอย่างนี้ จากนั้นให้ท่านผู้ชมแตะไปที่เลือก สแกนจ่าย รับเนี่ยนะครับ ตรงนี้ดูตามลูกศรนะ แตะไปเลยรูปภาพนะครับ เพราะว่าเราบันทึกรูปภาพไว้แล้ว นะครับ มาแล้วเลือกหัวข้อไฟล์ที่เขียนว่า True Money นะครับ มันจะมีไฟล์ True Money อย่างนี้แตะไปเลย แล้วก็กดต่อไป เห็นไหมครับมาแล้วเราก็ระบุไปเลย 1 บาทเดี๋ยวผมทำให้ดูว่า 1 บาทก็โอนได้ โอเคนะครับนี่จะมีชื่อของเราเลยนะครับ ชื่อ True Money ของเราเลยนะครับ เป็นชื่อของผมเองนี่นะครับ พร้อมกับเลข e-wallet 15 หลัก จากนั้นก็กดยืนยันไปเลย ค่าธรรมเนียมฟรีนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียม นี่นะครับทำรายการสำเร็จ นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าตู้กรุงไทยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาโชว์วิธีการเติมเงินเข้าบัญชี True Money ของเรานะครับ ผ่านบัตร ATM ของธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับต้องใช้คู่กับตู้ของธนาคารกรุงไทยเนาะโอเค วิธีการก็เสียบบัตรของเราเข้าไปนะครับท่านผู้ชม ดูตามผมไปเลยนะครับไม่ยาก จากนั้นใส่รหัสบัตร ATM ของเรานะครับใส่เข้าไปเลย ก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกมากมายเลยท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจครับกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ถอนโอนอื่นๆกดไปเข้าไป ก็จะมีหัวข้อให้เราขึ้นอย่างนี้ท่านผู้ชมเลือกไปที่ชำระค่าบริการเติมเงินมือถือตรงนี้นะครับ มันชัดไหมมันมองชัดไหม ตรงนี้นะชำระค่าบริการเติมเงินมือถือปึ้ง ก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกอีกนะครับท่านผู้ชมเลือกมาที่ระบุรหัสบริษัทนะครับตรงนี้ ปึ้ง เสร็จแล้วนะครับมันจะมี2หัวข้อให้เราเลือกระบุรหัสบริษัทแล้วก็ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจตัวนี้ท่านผู้ชมไปกดไปที่ระบุรหัสบริษัท กล้องมันจะลางๆเพราะว่าตู้มันไม่ค่อยชัด
แม่งก็บ่นถามเนี่ย
จากนั้นก็จะมีนะครับหัวข้อให้เราเลือกเป็นบัญชีอะไรที่เราเสียบเข้าไปเมื่อกี้ของผมเป็นบัญชีออมทรัพย์เนาะกดออมทรัพย์เข้าไป จากนั้นระบุ รหัสนะครับรหัสบริษัทที่ต้องการชำระ จากธนาคารกรุงไทยก็คือ1022นะครับสำหรับบัญชี True Money
มันทำตัวมันเคยยุ่งกับพกตังค์ก็
จากนั้นกดถูกต้องครับ จากนั้นให้ระบุหมายเลขเบอร์มือถือที่เราลงทะเบียน True Money ที่เราต้องการเติมเข้าเนาะอย่างของผมเติมเข้า บัญชีของผมเองผมก็กดเบอร์ของผมนะครับ
นึกว่าได้แบงค์ย่อยมาแล้วมึงเก็บแบงค์ย่อยไปใส่กระเป๋าไง
อย่างนี้นะครับแล้วก็กดถูกต้อง จากนั้นเขาก็จะมีจำนวนเงินให้เราใส่นะครับจำนวนเงินผมลองดูแล้วนะครับครั้งสองครั้งเมื่อกี้คือผมใส่ไปหลักสิบมันไม่เติมให้เพราะฉะนั้นผมจะใส่ให้มันลงท้ายด้วย100เนาะ100เมื่อกี้ผมใส่ไป110 บาทมันไม่เติมให้ผม แต่จำนวนเงินที่เราสามารถเติมได้ก็คือตั้งแต่100ถึง 30,000นะครับท่านผู้ชมที่ผมไปอ่านมาดู ก็ถูกต้อง นี่นะครับก็จะมีข้อมูลให้เราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น True Money นะครับเบอร์มือถือนี้ แล้วก็จำนวนเงินเท่านี้โอเคถูกต้องนะครับกดตกลง
เจอมาบ้างไหมครับ
นี่นะครับทำรายการเสร็จสมบูรณ์แล้วก็มีสลิปออกมาเดี๋ยวดูค่าธรรมเนียมนะครับ นี่นะครับค่าธรรมเนียม0 บาทนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะทำการฝากเงินเข้าบัญชี True Money นะครับผ่านตู้ที่อยู่หน้าช็อปนะครับตอนนี้ช็อปปิดไปแล้วเราก็เลยต้องฝากที่ตู้นี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ต่อไปก็กดเข้าไปที่เติมเงิน True Money Wallet นะครับก็คือตรงนี้นะครับซึ่งตู้นี้สามารถยืนยันตัวตนได้นะถ้าใครอยากยืนยันตัวตนอยู่ตรงนี้นะแต่วันนี้ไม่ได้มานำเสนอวิธีการยืนยันตัวตนเราจะเติมเงินเข้าบัญชี True Money นะครับ จากนั้นก็กรอกเบอร์หมายเลขนะครับที่เราต้องการเติมเข้าไปนะครับ แล้วกดดำเนินการต่อ เดี๋ยวเขาจะส่ง OTP ไปที่เบอร์เมื่อกี้นะครับหมายความว่าเราไม่สามารถเติมให้คนอื่นได้เนาะ983855 แล้วก็ยืนยัน OTP ยอดเงินที่ต้องการเติมนะครับเติมได้สูงสุดถึง 20,000 บาทเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะเติมไปที่500 บาทนะครับ ใส่ยอดเงินไปเลยนะครับ เนี่ยช่องเสียบธนบัตรนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้นะครับช่องใส่เหรียญก็คือตรงนี้ เปลี่ยนใหม่จะใส่เป็น 1,000 นะครับ มากำลังอ่านแล้วเรียบร้อยยอดเงิน 1,000 บาทนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็กดเติมเงินนะจะมีชื่อของเราเลยนะครับ เติมเงิน เรียบร้อยครับมีใบเสร็จออกมาให้ด้วยนะครับ ยอดเงินที่เติมเข้าไปก็คือ 1,000 บาทฟรีค่าบริการนะครับจบการทำรายการ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตให้ดูว่าปั๊มปตท.นะครับที่มีเซเว่นอยู่อย่างเงี้ย มันจะสามารถเติมเงิน truemoney ได้หรือเปล่านะครับอย่างที่เรารู้นะครับว่าเติมเงิน truemoney มันสามารถเติมได้ตั้งแต่10 บาทถึง 3,000 แล้วก็เราระบุจำนวนเองได้เลยเนาะเดี๋ยวจะมาเติมให้ดูกันนะครับว่าวิธีการ ทำอย่างไรมันจะสามารถเติมได้หรือเปล่าปั๊ม เซเว่นที่ปั๊ม เติมเงิน truemoney ครับ
คีย์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
10 บาทได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
096 กดเบอร์มือถือ
คีย์จำนวนเงินค่ะ
จำนวนเงิน10 บาทถึง 3,000 เนาะ
ค่ะ
อันนี้เติม10 บาท อันนี้ ให้ตรวจสอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้องกดปุ่มสีเขียว
ฟรีค่าธรรมเนียมเนาะ
ค่ะ
ถูกต้องกดสีเขียว ครับ เรียบร้อย10 บาท ฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับท่านผู้ชมได้ไหมครับ เติม True Money Wallet 096 10 บาทครับ เติมเงินเข้าบัญชี True Money นะครับผ่านตู้บุญเติมนะครับ อันนี้ก็คือตู้บุญเติมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกเดี๋ยวผมกดเข้าไปที่หน้าจอก่อนนะครับ จากนั้นก็จะมีหัวข้อว่าเติม Wallet ซื้อรหัสบัตรตรงนี้นะครับกดเข้าไปปึ้งจากนั้นท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่ยืนยัน นี่นะครับก็จะมีเติม wallet ซื้อรหัส
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
ซื้ออินเทอร์เน็ตเรากดเข้าไปที่เติม wallet นะครับเราจะเติมเงินเข้าบัญชี
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
True Money นะครับ จากนั้นก็จะมีบัญชี wallet เยอะแยะมากมายเลยเราเลือกไปที่ True Wallet ตรงนี้นะครับ
กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์
จากนั้นใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียน
ระบบจะไม่
True Money Wallet นะครับใส่เข้าไปเลย
คืนเงินให้กรณีท่านใส่หมายเลขผิด กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้ง
แล้วก็กดยืนยันครับ
หากถูก กรุณาเลือกจำนวนเงินที่ต้องการ
จากนั้นก็จะมีจำนวนเงินให้เราเติมนะครับเลือกเติมนะครับก็มีทั้งหมด5จำนวนเงิน10 บาท20 บาท45 บาท90 บาท180วันนี้เราจะเติมที่90 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าค่าธรรมเนียมของเขาจะเป็นเท่าไหร่เนาะ
ตู้บุญเติมมีบริการฝากโอน ต่อบิล ตลอด 24 ชั่วโมง กดปุ่มเพื่อลุ้นรับค่าเทอมฟรี
ไม่ลุ้น
กรุณาตรวจสอบข้อมูลของท่าน
อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลให้เราตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมก็อ่านดูนะครับอ่านดูรายละเอียดว่า
หากถูกต้องกดยืนยัน
เติม90เข้าบริการ10 บาทนะครับโอเค เรามีเครดิตอยู่7 บาทนะ หมายความว่าเราต้องใส่เงิน93 บาทนะครับเครดิต7 บาทก็คือเหลือจากการเติมครั้งที่แล้วนะครับเขาเก็บไปให้ เราก็กดยืนยันไปก่อนนะ ใส่ไป100 บาท เดี๋ยวเครดิตที่เหลือมันก็จะเหลือเก็บไว้อีกนะมันไม่ทอนเงินให้เรานะครับ
ระบบกำลังทำรายการ กรุณารอสักครู่ค่ะ
รอแป๊บหนึ่ง นี่นะครับเงินเหลือ14 บาทเลยนะครับเขาไม่ทอนเงินให้เรานะแต่ถ้าเรามาเติมครั้งต่อไปก็จะเป็นเครดิตเหลือให้เราเหมือนเมื่อกี้เลยนะ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข้อความนะครับแจ้งเงินเข้าเติมเงินในแอป True Money มาให้ดูนะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการเติมเงินผ่าน ตู้บุญเติมนะครับเข้าบัญชี True Money Wallet ก็ลองเอามาทำกันดูนะครับเป็นวิธีอัปเดตเนาะ วันนี้เราจะมาทำการเติมเงินเข้าบัญชี True Money นะครับ โดยที่ผ่านตู้ True นะครับอันนี้เป็นตู้ True ขนาดเล็กที่อยู่หน้าเซเว่นนะ เติม Wallet นะครับใส่เบอร์เข้าไป แล้วกดยืนยัน ใส่ไปนะครับจำนวนเงินที่เราต้องการเติมวันนี้ใส่ไป10 บาทนะสำหรับค่าธรรมเนียมจำนวนเงินต่างๆผมได้ทำให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคเมื่อเรารู้ค่าธรรมเนียมแล้วเราจะใส่10 บาทแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็เตรียมจำนวนเงินให้มันพอดีนะ เพราะมัน จะไม่ทอนให้เรานะครับเนี่ยจำนวนเงินใส่พอดีระบบจะไม่มีทอนเงินเขาจะเก็บไว้เหมือนคล้ายๆกับตู้บุญเติมเลยนะครับ11 บาทใส่เข้าไป เอากินแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกดตกลงนะ ใส่ไปก่อนนะครับแล้วปุ่มยืนยันมันจะขึ้นให้เอง นะครับแล้วมันก็จะเด้งไปเองด้วย ใส่ไป20 บาทชื่อสกุลยอดเติมเงิน10 บาทนะครับ เราก็กดตกลงทีนี้เครดิตเหลือของเราก็จะเหลือ9 บาทเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาใช้ทีหลัง เนี่ยคุณมียอดเงินคงเหลือสะสม9 บาทเนี่ยไอ้เนี่ยเราค่อยมาใช้ทีหลังนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้มันใส่เหรียญไม่กินอ่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการ เรียบร้อย <laughs> นี่นะครับยอดเงิน True Money ของผมมีอยู่0 บาทนะครับตอนนี้วิธีการเติมผ่านบัตรเงินสดนะครับท่านผู้ชมของ True Money อันนี้ผมไปซื้อมาที่เซเว่น50 บาทนะครับท่านผู้ชมกดเข้าไปที่เติมเงินเข้าบัญชีตรงนี้นะครับ ก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกนะครับท่านผู้ชมกดเข้าไปที่บัตรเติมเงิน True Money นะครับดูตรงนี้โอ้ผมมองไม่เห็น ปึ้ง จากนั้นก็จะมีรหัส14 หลักนะครับอันนี้ผมได้ขูดเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม มีหน้าที่กรอกตามเขาไปเลย934790 นี่หนึ่งโอเคครบ14 หลักกดถัดไป นี่นะครับบัตรเงินสด ค่าธรรมเนียม 25% ท่านผู้ชมเห็นไหมโอเคช่างมันเราอยากลองมันจะโดนหักไป12 บาท 50 ตังค์เลยนะ นี่นะครับก็จะเหลือนะครับจาก50 บาทเป็น37 บาท 50 สตางค์นะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูยอดเงิน นี่นะครับมาแล้ว37 บาทโดนหักไปตั้ง12 บาท 50 สตางค์ก็คือ 25% นั่นเองถ้าท่านผู้ชมเติมมากกว่านี้มันก็จะหักมากกว่านี้นะครับ 25% อย่าลืม